ท่านผู้ว่า ยายครับอยู่กับหลานน้อยสองคน คุณยาย น้ำท่วมตอนเวลาเท่าไหร่ ตีสามกว่าเนาะ คุณยายอยู่กับหลานสองคนใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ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  หน่วยป้องกันภัยของจังหวัดนะครับ เรากรมทหารพรานที่เอ็ดนะครับ มา สอบสายมากันช่วยยายนะครับ ทันนะครับปีนี้เอาน้ำไม่ทันกันน้ำไม่ทันนะครับ น้องเขาอยู่กับคุณแม่สองคน นะครับ บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่นะครับเจ็ดสิบสี่หมู่ที่สองเอ้ยเจ็ดสิบสี่ทับสองหมู่ที่หนึ่งนะครับ จ่าสิบเอกสายัน น่าจะเป็นบ้านทหารเก่าใช่ไหมครับ ใช่ไหม คุณพ่อเป็นทหารเก่า ก็ไม่เป็นไรครับจะเป็นใครเราก็ช่วยหมดนะครับไม่เป็นไรขอให้ร้องขอ ตอนนี้ปรับกระสอบทรายให้ปิดประตูได้ปิดประตูได้แล้วก็ไม่ให้น้ำรั่วซึมเข้าไปข้างในบ้านนะครับ ซึ่งน้ำมวลนี้มาแรงแล้วก็มาชนกับกำแพงตรงนี้นะครับ เข้าแล้วเนาะ อันนี้คือ ป้าป้าอันนี้เขาเรียกลำน้ำพานใช่ไหม น้ำพานครับที่ไหลบ่าเข้ามา เนื่องจากฝนตกเป็นเวลาอย่างอย่างนานนะครับ น้องเรื่องของน้ำนะครับที่ก็ไหลเข้าบ้านของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทหารพรานเราก็ นำกระสอบทรายมาไว้ เพื่อป้องกันที่น้ำมันจะเข้า จำนวนสิบกระสอบตามที่ร้องขอนะครับ ครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเราทหารพรานก็พร้อมที่จะช่วยทุกเวลานะครับไม่ว่าจะกรณีใดๆเราพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ กำลังพลของร้อยเคลื่อนที่เร็วของกรมทหารพรานที่เจ็ดของเรานะครับ เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ชาวนาอ้อหมู่ที่หนึ่งมีมีหลายหมู่นะครับด้วยกันซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ก็ได้ เอ่อมาร่วม ช่วยเหลือ
นั่นแหละเลิก
ตรงนี้นะเลิกแน่นอน
แมน หมู่น่ะมันมีหน่วยแล้วก็เลิก
หลังหลังหลังต่ำๆข้างหน้านี่
อันนั้นบ่ท่วม
บ่ท่วมมันบ่ครับ
จ้ะแต่ว่าเขาตารางเฮือนเพิ่นแต่บ่เป็นหยังเฮือนเพิ่นยกสูงแต่อันนั้นมันบ่
ครับครับ
มันสิเข้าใส่หลังนี่
ครับผม
ที่ฟันหันเขาเขานัก มันติดหน่วยเนาะ
อืม ครับครับครับ
มันอยู่ที่สายมันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
แมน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 
มันมาตีสี่ ตีสี่เนี่ยมาในเก็บกับบ่ทันเลยแต่ว่าเฮา
อืม ครับครับครับ
คือแต่ว่ามีประสบการณ์เนี่ยนะ
ครับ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 เคยเจอ
บ่เขาไปเบิ่งแต่ทางในนั่น
เคยเจอมาแล้วแม่นบ่ครับ
<laughs> โอ้ย
แล้วเราป้ายกของเรามันบ่
ยกแล้ว
วันก้อนน้ำที่เขานะ
แมน
อ๋อครับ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 
จ้า ช่วยเก็บไปนำมานะเฮาเห็นทาบ่ดีเฮาก็เบิ่งข่าวนำอีหยังนำสินะ
ครับครับ ครับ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 ติดตามสถานการณ์เนาะ
แมน
เฝ้าเฝ้าระวังนะครับเด้อบ่แน่มันอาจจะมาอีกครับ
แมน โอ้ยบ่เหลือเด้อหนูว่าน่ะมันสิมาอีกนี่น่ะ
ครับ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  หลังไหนพี่ หลังไหนบ่
เอาแบ่งให้บ้านโน้นหน่อยเด้อ บ้านยายน่ะ
เดี๋ยวจะอ้อมไปเข้าด้านนู้นครับ
โอ้ค่ะได้อ้อมอ้อมไปแล้วก็เข้าปากซอยนั่น
ครับ เพราะว่าน้องเขาไปดูทาง